ส่วนงานเปิดตัวหนังบุญเพ็งหีบเหล็กเมื่อเช้านี้ก็เป็นไปตามคาดเมื่อมีเพียงแค่นางเอกของเรื่องเปิ้ลไอรีนมาร่วมงานโดยไร้เงาพระเอกแมนพัฒนพลที่เคยมีข่าวซดเก่าเหลาพ่วงด้วยสาวใบเตยอาสยามหวานใจของหนุ่มแมนแต่สาวเปิ้ลก็ไม่แคร์เช่นเดียวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นแค่หนังแผ่นมากกว่าเข้าโรงฉายแถมยังดูจงใจขายฉากเลิฟซีนจนหลายคนคิดว่าเป็นหนังอีโรติกมากกว่าหนังสยองขวัญที่มีเค้ามาจากเรื่องจริงค่ะ
จริงๆแล้วหนังมีหลากหลายมาก มีทั้งเป็นดราม่า มีทั้ง comedy ด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็มีเรื่องของความสยองขวัญน่ากลัวหลากหลายจริงๆค่ะ
จริงๆขายฉากเลิฟซีนเยอะไหมคะ
น่าจะน้อยนะคะ เพราะว่าทั้งเรื่องเนี่ยเปิ้ลมีฉากเลิฟซีนแค่ฉากเดียวเท่านั้นเอง เรื่องของความเซ็กซี่อาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มเป็นสีสันมากกว่า
ควรจะมองว่าดูหน้าหนังน่าจะเป็นแบบดูหนังเป็นหนังแผ่นมากกว่าเป็นหนังใหญ่รู้สึกไงกับตรงนี้บ้าง
ค่ะเปิ้ลว่าแล้วแต่คนจะคิดแล้วแต่คนจะตัดสินใจแต่ว่าถ้าเผื่อให้โอกาสไปชมนะคะจะเปลี่ยนความคิดเลยค่ะเพราะว่าเปิ้ลเห็นการทำงานเห็นบทเห็น dialogue เห็น เบื้องหลังแล้วอยากบอกเลยว่าทุกคนก็มืออาชีพมากๆเลยค่ะ
บุญเพ็งหีบเหล็กสร้างจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วกับเรื่องราวของพระสงฆ์ชื่อบุญเพ็งที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองนนท์ซึ่งชอบใช้วิชาคาถาอาคมลึกลับทำให้ผู้หญิงลุ่มหลงและหลอกมีความสัมพันธ์ก่อนจะฉกทรัพย์และฆ่าหญิงสาวยัดหีบถ่วงน้ำแต่ท้ายที่สุดบุญเพ็งก็ถูกจับได้และถูกประหารชีวิตด้วยการตัดคอเป็นคนสุดท้ายของแผ่นดินไทยเคยถูกหยิบมาถ่ายทอดเป็นละครวิทยุหลายครั้งและภาพยนตร์อีก2เวอร์ชันโดยเวอร์ชันล่าสุดจะเข้าฉายพิสูจน์สายตาทุกคนรับปีใหม่1 มกราคมนี้ค่ะ